ประเด็นที่ถูกจับตามองฮะ เป็นเรื่องที่ มีการบุกเข้าทำการค้นสำนักงานนะฮะรวมทั้งบ้านพักของประธานาธิบดีโจไบเดน ก่อนหน้านั้นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีก็โดน บุกเข้าค้นและโดนกล่าวหานะครับว่านำเอกสารลับของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปเก็บไว้ที่บ้านของตนเองทรัมป์ก็บอกว่าไบเดนก็เหมือนกันฮะก็มีการเก็บเอกสารลับเหมือนกันพอ สภาผู้แทนราษฎรมีการเปลี่ยนเส้นทางมีการเลือกตั้งท้องถิ่นเรียบร้อยปรากฏว่าคะแนนนิยมของทรัมป์เนี่ย เพิ่มมากขึ้นสิ่งที่ตามมาก็มีการตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งเข้าทำการตรวจค้นสำนักงานและก็บ้านพักของ โจไบเดน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศต้องจับตามองในเรื่องประเด็นสังคมธุรกิจรวมทั้งเรื่องของการเมืองทั่วโลกนะที่ส่งผลกระทบต่อพวกเรา หนุ่มฮ่องกงฮะคลั่งเคป๊อปแอบใส่ ยาถ่ายให้กับภรรยาทุกวันนะครับหวังให้ผอมเหมือนเน็ตไอดอล หนุ่มฮ่องกงคลั่งเคป๊อปหนัก แอบเอายาถ่ายใส่นมให้กับภรรยาดื่มทุกวันโดยหวังจะทำให้เธอผอมบางเหมือนกับนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปจากเกาหลีใต้ที่ชื่นชอบ เหตุการณ์นี้กลายเป็นข่าวหลังจากที่สาวได้โพสต์พฤติกรรมของแฟนลงดีการ์ดนะครับซึ่งเป็นสื่อสังคมออนไลน์ของไต้หวัน เมื่อ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา เธอเล่าว่า เธอกับแฟนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานพอสมควรและที่ผ่านมาเขาไม่เคยบ่นเรื่องรูปร่างของเธอเลยแต่ระยะหลังๆเขาเริ่มคลั่งนะครับวงเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปวงหนึ่งขนาดหนัก และเอาแต่พร่ำบ่นว่าอยากให้เธอผอมกว่านี้นะครับหญิงสาวยอมรับว่าเธอพยายามเอาใจแฟนด้วยการออกกำลังกายและการควบคุมอาหาร แต่ก็ไม่เพียงพอนะครับกับใจของเขา และตรงจุดนี้เองสถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนขั้วปรากฏว่าหญิงสาวโพสต์ข้อความระบายความรู้สึกว่าฉันไม่รู้ว่าสมองของเขาคิดอะไรอยู่ขณะที่ชาวเน็ตแห่ไปประณามความคิดของผู้ชาย นะครับเป็นร้อยๆคน นะครับเดียวกันก็มีคนยุบอกว่าให้เลิกเถอะเน็ตบางคนก็ย้ำว่าการกระทำของผู้ชายคนนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายและแนะนำให้ผู้หญิงไปแจ้งความเอาผิดด้วย นะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจับตาประธานาธิบดีโจไบเดน แอบซุกเอกสารลับนะครับความผิดร้ายแรงหรือแค่สกัดดาวรุ่ง ข่าวค้นเอกสารลับหลายฉบับนะในสำนักงานใกล้ๆกับทำเนียบขาวและบ้านพักที่รัฐเดวาดาราแวร์ของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกา โดยคาดว่าถูกเก็บไว้ตั้งแต่ช่วงที่โจไบเดนยังดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานาธิบดีกำลังเป็นปัญหาที่สร้างความยุ่งยากลำบากให้กับพวกเขา และพรรคเดโมแครตขณะที่นักวิเคราะห์ยังไม่ฟันธงว่าเรื่องนี้ถึงขั้นจะเป็นหายนะทางการเมืองหรือแค่ความผิดพลาดเล็กน้อยที่รีพับลิกันนะครับหวังสกัดดาวรุ่งผู้นำสหรัฐอเมริกาก่อนที่โจไบเดนประกาศตัวสู้ศึกเลือกตั้งประธานาธิบดี สองพันยี่สิบสี่ นะครับในขณะที่สลดรับตรุษจีนยอด เหยื่อหิมะถล่มในทิเบตปรากฏว่าพุ่งเป็น ยี่สิบแปด รายกู้ภัยจีนยุติการค้นหาแล้ว ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์หิมะถล่มที่เมืองหลินจือนะครับในเขตมณฑลปกครองตนเองทิเบต เพิ่มเป็นอย่างน้อย ยี่สิบแปด รายขณะที่ทางการจีนประกาศยุติการค้นหาอย่างเป็นทางการแล้วในขณะที่บริษัทแม่ของ Google เอาด้วยฮะจะเลิกจ้างพนักงานทั่วโลก หนึ่งหมื่นสองพัน คน จ่อทุ่มพัฒนา เอ ไอ Alphabet Incorporated นะครับบริษัทแม่ของ Google ประกาศเลิกจ้างพนักงานทั่วโลกราวประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตำแหน่งในการเคลื่อนไหวล่าสุดที่สะท้อนผลพวงจากสภาวะเศรษฐกิจซบเซาที่มีต่ออุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะครับซันดาพิชัยนะครับ ซี อี โอ ของ Google Alphabet ระบุในอีเมลที่ส่งถึงพนักงานในองค์กรตนเองระบุว่าแสดงความรับผิดชอบทั้งหมด ในการปลดออกครั้งนี้โดยแผนปลดพนักงานจะกระทบต่อลูกจ้าง Alphabet ทั่วโลกราว หกเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในส่วนของทีมสรรหาบุคลากรและทีมวิศวกร การเคลื่อนไหวของ Alphabet นะครับมีขึ้นหลังจากที่ Microsoft ซึ่งได้ประกาศ lay off พนักงาน หนึ่งหมื่น ตำแหน่งและ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตำแหน่งตามลำดับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เขายอมรับว่ากำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนปรับปรุงโครงสร้างต้นทุนและทุ่มเททั้งทรัพยากร รวมทั้งเงินในสิ่งสำคัญสำคัญเป็นลำดับต้นๆโดยเฉพาะการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เข้ามาใช้ในการ เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับให้มากขึ้น ในขณะที่สถานการณ์การต่างประเทศที่น่าจับตามองชาวตุรกีแตกตื่น พบเมฆประหลาดหน้าตาคล้าย ยู เอฟ โอ เกิดปรากฏการณ์ประหลาดบนท้องฟ้าในตุรกีโดยผู้คนเห็นตอนแรกตื่นนึกว่าเป็น ยู เอฟ โอ ฮะทำการบุกโลกใบนี้เอาตุรกีนะครับต่างแตกตื่นนะครับกับภาพนิ่งและก็คลิปภาพบนโซเชียลมีเดียนะครับจากหลายพื้นที่หลังจากที่พบก้อนเมฆก่อตัวเป็นรูปร่างแปลกประหลาด แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนบนท้องฟ้า ประกอบกับแสงสีส้มของพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นสะท้อนมานะครับทำให้เมฆก่อตัวในวงกลมขนาดใหญ่ เมฆก้อนนี้ยิ่งดูน่ากลัวมากขึ้นเมื่อชาวโซเชียลมีเดียต่างมองว่าก้อนเมฆก่อตัวมีรูปร่างเหมือน ยู เอฟ โอ นะครับในขณะที่เกาหลีใต้เตรียมยกเลิกมาตรการสวมหน้ากากอนามัยแล้ว เกาหลีใต้เตรียมยกเลิกข้อกำหนดให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยนะครับในพื้นที่ปิดทั้งหมดนับเป็นการสิ้นสุดมาตรการหลักในการควบคุมโควิด สิบเก้า ในขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อตอนนี้ก็เริ่ม ลดลง เจ้าของสวนสัตว์ชิลีนำซากสัตว์มาวางหน้า ทำเนียบนะครับตามนโยบายบังคับฝังไมโครชิปสัตว์ วางซากสิงโตทำเนียบเจ้าของและพนักงาน สวนสัตว์ชิลีสุดทนกับนโยบายที่บังคับให้มีการฉีดยาซึมเพื่อฝังไมโครชิปนะครับให้กับสัตว์ทุกตัวซึ่งก็ปรากฏว่ามีผลข้างเคียงทำให้สัตว์บางตัวถึงขั้นเสียชีวิตรวมทั้งสิงโตด้วย ในขณะที่มีการคาดว่าคริส ฮิปกินส์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจ่อนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของประเทศนิวซีแลนด์ ฮิปคริสฮิปกินส์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของนิวซีแลนด์เตรียมรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไปจาก จาซินดาอาเดรนนะครับหลังจากเป็นสมาชิกพรรคแรงงานคนเดียวที่เสนอถูกเสนอชื่อให้ รัฐสภาโหวตรับรองอย่างเป็นทางการฮะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนั้นหมดไฟหมดแรงประกาศลาออก ในขณะที่เกาหลีต้องอพยพหนีไฟไหม้ในหมู่บ้าน กรูยอง เกิดเหตุเพลิงไหม้ใหญ่นะครับในหมู่บ้านกรูยองที่อาศัย มีคนอยู่ประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับหนึ่งในชุมชนแออัดสุดท้ายที่เหลือในกรุงโซลของเกาหลีใต้ ตั้งอยู่ชายฝั่ง ย่านกัมมันอันกรูอันหรูหรานะครับและก็มีความมั่งคั่ง ในขณะที่ยูเครนก็ยังคงมีความหวังฮะจะได้อาวุธยุทโธปกรณ์จากองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต โวโลโดเมียร์ เซเลนสกี้นะครับประธานาธิบดียูเครนออกตัวกดดันรัฐบาลของเยอรมนีเพิ่มเติมโดยระบุว่ามีความหวังในผู้นำของชาติสมาชิกสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตว่าจะสามารถตัดสินใจ ได้อย่างหนักแน่นที่จะมีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มให้กับเขามากขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์สิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือการปลดพนักงานของฝั่งสหภาพยุโรปนะสหภาพยุโรปมีการปลดพนักงานเพิ่มมากขึ้นที่ผ่านมาสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ก็มีการปลดพนักงานแล้วก็ยุบรายการหลายรายการ คราวนี้นะฮะบริษัทใหญ่ของ Google ก็ทำการปลดพนักงานก่อนหน้านี้ก็มี Microsoft นะฮะก็ทำการปลดพนักงานเช่นกันสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้ เพราะเกิดจากปัญหาอัตราเงินเฟ้อสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังถดถอยฮะไม่ใช่ตกต่ำนะฮะถดถอยถดถอยถดถอยอย่างต่อเนื่องของฝั่งสหภาพยุโรปนะครับซึ่งที่ผ่านมาหุ้นของสหรัฐอเมริการ่วงกว่าหกร้อยจุดนะฮะและจนถึงขณะนี้ยังไม่มีท่าทีที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ นะครับ เฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาได้แก้ปัญหาเรื่องของอัตราเงินเฟ้อด้วยการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะครับถึงสี่ระลอกในช่วงปีที่ผ่านมาแต่จนถึงขณะนี้ยังคงไม่ประสบผลสำเร็จเพราะปัญหาหลักคือการพิมพ์พันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันทำให้ปริมาณของเงินเข้าสู่ การใช้จ่ายในตลาดมีจำนวนมากในขณะที่ความมั่นคงและความมั่นคงนั้นลดน้อยลง ประเด็นที่ถูกจับตามองฮะ เป็นเรื่องที่ มีการบุกเข้าทำการค้นสำนักงานนะฮะรวมทั้งบ้านพักของประธานาธิบดีโจไบเดน ก่อนหน้านั้นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีก็โดน บุกเข้าค้นและโดนกล่าวหานะครับว่านำเอกสารลับของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปเก็บไว้ที่บ้านของตนเองทรัมป์ก็บอกว่าไบเดนก็เหมือนกันฮะก็มีการเก็บเอกสารลับเหมือนกันพอสภาผู้แทนราษฎรมีการเปลี่ยนเส้นทางมีการเลือกตั้งท้องถิ่นเรียบร้อยปรากฏว่าคะแนนนิยมของทรัมป์เนี่ย เพิ่มมากขึ้นสิ่งที่ตามมาก็มีการตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งเข้าทำการตรวจค้นสำนักงานและก็บ้านพักของ โจไบเดน ทั้งสองกรณีเกิดขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองที่เรียกว่าเกลือจิ้มเกลือนะครับถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความผิดตามกฎหมายย่อมจะส่งผลทำให้ ขาดคุณสมบัติการลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี สองพัน นะฮะ ที่ ยี่สิบสี่ฮะที่จะเกิดขึ้นในภายหน้าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่ถูกจับมาตามองเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองของแต่ละฝ่ายที่จะเอาชนะในการสกัดประธานาธิบดีโจไบเดนไม่ให้ลงประธานาธิบดีก่อนหน้านั้นเกิดจากโจไบเดนเองก็สกัดทรัมป์ไม่ให้ลงแข่งขันประธานาธิบดีสหรัฐเช่นกันนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ถวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดา ร เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ